ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนนะครับ สำหรับมื้อนี้ผมมานอนเฝ้าข้าวอีกแล้วนะครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้ได้ตากข้าวอยู่ทางนะครับ บ่ได้เอาไปตากอยู่นาผมเนาะ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่พี่น้อง ตากอยู่ทางไปแบบนี้นะครับ ผมก็เลยว่าสินอนแถวๆนี้แหละครับ หาหม่องนอนแถวข้างทางนี่แหละครับ แต่หาหม่องเป็นตานอนก่อน <laughs> มูลี่ มูลี่ โอ้ มึงนี่ผีบ้าเนาะ <laughs> มูลี่มานี่เร็ว มูลี่ นี่มานี่ มานำกันหลงกัน มา มานี่ นี่เร็ว อีหยังของด่า <laughs> มันแล่นออกมานำนะครับพี่น้อง โอ้ อ้ายมันหนีเข้าเมือ โอ้ แรงเลย เหลือตัวเดียวกับผมนี่แหละ <laughs> ปะปะปะ ไปละ ปะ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  โอ้ย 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 ปะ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  มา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  อุ้ย ดีใจอีหยังกระดอกกระเดี่ย โอ้ มูลี่ บังหน้ามาละ อีหยัง ว่าอ้ายหนีเมือบ่ ฮะล่ะ ฮะ ไม่บ่สิมีลาดอก ปะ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  โอเค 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 ปะปะ ปะ ไปละ ปะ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  มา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  มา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  อีหยัง มามามาละมา มา โอ้ ไปไปไป โอ้ย ดีใจหยังกระดอกกระเดี่ย มา มูลี่มา กะสิบ่มีไผมาลักมาหยังดอกครับ แต่ก็กันไว้นะครับ มา มูลี่มา นี่ ผมก็เอามอไซค์ออกมานะครับ ก็สินอนแถวๆนี้แหละครับ ผมเอาเปลมานะครับ อุ้ย <laughs> ก็สิได้นอนกับมูลี่แล้วครับ <laughs> อ้ายมันหนีเข้าเมือ โอ้ย นี่นะครับพี่น้อง ผมว่าผมเอาเปลกับผ้าห่มมานะครับ อันนี้ก็เป็นหนองนะครับ เป็นหนองน้ำนะครับ หนองศาลานะครับพี่น้อง ผมก็สิผูกเปลเนี่ย ผมก็สิผูกเปลต้นนี้ใส่กับต้นนี้ แล้วก็สินอนนี่แหละครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบพี่น้อง มื้อนี้ทรงสิหนาวคักพี่น้อง เบิ่งโมลิ มื้อนี้รู้สึกเย็นๆ นะครับพี่น้อง ทรงสินอนหนาวอยู่เด้อมื้อแลงเนี่ย ไปพี่น้อง เดี๋ยวผูกเปลกันก่อนครับ นี่ ประมาณนี้ ได้อยู่ดอก ลองนอนเบิ่งครับ ผมสิลองนอนเบิ่งนะเนี่ย สูงไปบ่นอน หักบ่นอ ได้การ ที่ครับพี่น้อง ได้การเลยครับ ได้การ ได้การพี่น้อง นอนได้อยู่ นอนได้อยู่ ครับพี่น้องครับ หลังจากจัดแจงสถานที่ในการนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใส่เปลมุ้งเนาะนะครับ มะลิ นี่มึงเร็ว นอนเป็นหมู่อ้ายเด้อมึงมื้อนี้ <laughs> หลังจากจัดแจงสถานที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สิขอตัวนอนแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็นอนเฝ้าข้าวอยู่ทุ่งนานะครับ <coughs> ข้างหลังผมนี่ก็เป็นหนองน้ำสาธารณะนะครับ มื้อนี้ก็รู้สึกว่าอากาศเย็นนะครับจักสินอนได้บ่บุนะครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ เดี๋ยวสิขอตัวนอนก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยังค่อยว่ากันนะครับ โอเคครับพี่น้อง นอนก่อนครับมื้อนี้ค่อยว่ากันใหม่ครับ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็เวลาประมาณ6 โมงเช้าได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ผมตื่นแล้วก็สิล้างหน้าล้างตาแล้วก็สิไปตากข้าวต่อนะครับพี่น้องก็ขอบคุณสำหรับการรับชมเนาะพี่น้องเนาะโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ